คราวนี้มาสู่ถึงเรื่องโรคของการนอนหลับอาจารย์ค่ะมันมีโรคอะไรที่มันน่ากังวลที่เราจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นถ้ามันนอนไม่พอค่ะอาจารย์
อ่า ได้ครับ โรคโรคจริงๆนะฮะอ่ามันจะมีโรคที่เรียกว่ายังไงก็ต้องพูดฮะเพราะเจอเยอะเหลือเกินก็คือการอุดกั้นทางเดินหายใจในการนอนหลับนะฮะเพราะโรคนี้เนี่ยนะฮะคือมนุษย์เราเนี่ยวิวัฒนาการฝืนธรรมชาติเราพูดเราเปล่งเสียงเป็นถ้อยคำปรากฏว่าไอ้ส่วนคอของเราช่วงนี้ฮะมันยาวมากนะฮะไม่เหมือนสัตว์ใดในโลก
ค่ะ อืม อืม
นะฮะแล้วก็ อ่าพอเราหลับปั๊บเนี่ยยิ่งถ้านอนหงายเนี่ยฮะพอเราเริ่มแก่ๆนะฮะความตึงตัวกล้ามเนื้อลดลงเนี่ยทางเดินหายใจส่วนบนของเราจะปิด แล้วก็เกิดไอการอุดกั้นนะฮะแล้วก็นอนกรนนะฮะ
อืม
แล้วก็ในวัยอื่นๆนะฮะเช่นว่าในวัยเด็กเล็กเนี่ยก็อาจจะมีทอนซิลโตซึ่งเป็นอาการคนละแบบกันนะฮะ
อืม
ถ้าน้ำหนักเยอะนะฮะหรือว่ามีโรคบางอย่างเช่นไฮโปไทรอยด์เนี่ยก็จะทำให้อาการเหล่านี้รุนแรงขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
งั้นโรคเหล่านี้เนี่ยนะฮะเวลาที่มันเริ่มเป็นแล้วเนี่ยนอกจากจะทำให้นอนเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอยังง่วงกลางวัน มันทำให้ความดันโลหิตสูงเพราะว่า
ค่ะ
ทุกครั้งที่สะดุ้งตื่นเนี่ยฮะเราพบว่ามันทำให้ความดันโลหิตมันขึ้นตลอดเวลาโรคที่เราเจอเยอะอีกอันนึงก็คือเรียกว่าภาวะนอนไม่หลับเนี่ยมีสองกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มที่เข้านอนแล้วนอนไม่หลับกับกลุ่มที่หลับไปแล้วตื่นกลางคืน
แล้วก็นอนไม่หลับ
นะฮะ อ่าแล้วคราวนี้ก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะฮะ
อา ค่ะ
อ่าไอ้ตอนที่นอนไม่หลับตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะฮะ อ่าก็ภาวะความกังวลอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นสาเหตุหลักความตึงเครียดจากงานนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็สารพัดทริคที่เราคุยกันมาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะนอนหลับได้ที่สำคัญอีกอันฮะต้องถามว่ากลางวันนอนเปล่า
อืม อา
อ่าเพราะว่าหลายท่านที่เป็นผู้สูงอายุกลางวันก็นอน
แอบนอนกลางวันค่ะ
อ่านะฮะถ้านอนกลางวันไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมง
อืม
นะเพราะว่าถ้านอนกลางวันเยอะกลางคืนมันก็ไม่นอนนะฮะเป็นเรื่องปกติ
อืม
และถ้าท่านต้องการติดตามย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube นะคะ และ TikTok ค่ะ และในส่วนของการติดตามรายการสดนะคะ ก็คือทาง Facebook นะคะ TNN Health ค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน TNN Health
สนับสนุนโดย บริษัท อีโอไลฟ์เมด จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายเครื่องช่วยหายใจขณะหลับ ResMed เครื่องตรวจวิเคราะห์การนอนหลับ Nox